สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพบกันอีกช่องนันทพักหินอ่อน วันนี้เราได้โทรศัพท์รุ่นป๊อกโกมาใหม่ แล้วเราจะมาทำ What in my phone นะคะ เราไปดูกันเลย คือเราจะไปอย่างรวดไวเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้คือถ่ายไปแล้วหนึ่งคลิป คือน้องแบบว่า โอ้โห ถ่ายไม่ได้นานนะ อันนี้คือเพิ่งแกะไป เราจะไปกันอย่างรวดไว ประมาณนี้ <gasps> ใกล้จะหมดเวลาแล้ว อีกแค่แป๊บนึงก็จะหมดเวลาแล้ว บางคนก็ไปตัดต่อคลิปนะ ถ้าคลิปนี้อยู่ได้ถึงไม่ยาวนานก็ไปดู EP หน้านะ จะมี EP หน้าให้ดู น่าจะอยู่ไม่ถึงไม่ได้ยาวนานนะ ถ้าดาประมาณนี้ และเดี๋ยวไปใส่เคส EP หน้า อันนี้เป็น EP ที่ 1 และในนี้ก็คือจะไม่ได้เหมือนพี่นะ และในนี้ก็จะได้ไม่เหมือนเรานะ เพราะว่าเราเป็นคนเอามาใส่เอง ตอนนี้ก็ลืมไปแล้วว่าใส่ไปตั้งนานแล้ว ซึ่งน้องพังไปแล้ว เจอกัน EP หน้า ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนันทพักหินอ่อนด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย กดกระดิ่ง กด Subscribe เยอะๆนะ